สวัสดีครับ วันนี้มีของฟรีมาฝากครับ ก็ 8 เดือน 8 แล้วก็ ChatGPT 5 ก็มานะครับ เราก็จะมาทดลองใช้ ChatGPT 5 3 เดือนนะครับ ก่อนอื่นให้เข้าไปที่แอป Shopee ครับ จากนั้นไปที่ VIP นะครับ Shopee VIP แล้วเราจะเห็นว่ามีสิทธิ์ใช้งาน ChatGPT Plus นะครับ ทดลองใช้ 3 เดือนแรก ก็ เราก็กดจ่ายเงินนะครับ กดจ่าย 49 บาทต่อเดือนเป็น VIP ซึ่งจะมีช่องทางการชำระเงิน ครับ เราก็กดยืนยันไปเลย โอเค ทีนี้เราก็มาดูรายละเอียดครับ ทีนี้พอกดจ่ายเงินแล้วปุ๊บใช่ไหมครับ เราก็มากดรับสิทธิ์ตรงนี้ครับ แล้วก็ลงชื่อเข้าใช้ ตามที่เราใช้บนแอปนะครับ โอเค ทีนี้เราก็ กดมาที่รับ plus เลยนะครับ โอเคครับ เมื่อคุณกรอกรายละเอียดของบัตร เรียบร้อยแล้วนะครับ รวมทั้งเบอร์โทร เราก็กดสมัครใช้งานได้เลยครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยครับ สมัครเสร็จเรียบร้อย อย่าลืมมายืนยันอีเมลด้วยนะครับ หลังจากที่เรายืนยันอีเมลเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาลองเปิดที่ ChatGPT ของเราดู โอเค ก็จะเห็นว่าตอนนี้ เราได้กลายเป็น ChatGPT Plus เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคครับ วันนี้สวัสดีครับ